มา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  โอ้ เป็นฝูงเลยพี่น้องครับ สวยงามครับ มามื้อนี้ฉลองนะครับ 222 Subscribe นะครับ กับช่องบุญหลายแอนเนสตาครับ วันนี้มาอยู่ที่ศูนย์ Toyota ครับ บรรยากาศช่วงภาคเช้า มาเช็คเรื่องราวของ หม้อลมเบรกครับ เพิ่นบอกว่าต้องมีการเช็คนะครับ ก็เลย มา ที่ Toyota ศรีสะเกษครับหม้อลมเบรก ตอนนี้สิไปสั่ง ฉลองความสำเร็จครับ 222 Subscribe ครับ Toyota ยินดีต้อนรับครับ ก็ดีใจนะครับที่ได้ใช้รถ Toyota แต่ว่าบ่ได้ใช้รุ่นนี้ครับ นี่คือ Legender ครับพี่น้อง โอ้ย งามหลาย อันนี้สี่ประตูครับ ยกสูง ยาริสครับ อันนี้คือคงจะเป็นรถเตรียมส่งมอบนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรถที่มาตกแต่งติดฟิล์ม โอ้ Toyota Cross ตัวนี้งามครับ Corolla Cross นะครับ ก็จะมา กินอันหยังอะน้ำ นมสดปีโป้ปั่น นะครับ คือเก่าเหมือนเดิมครับมื้อนี้มาเปลี่ยน ฟรีนะครับฟรี โอ้มีรถเต่าพร้อมข้างหลังนะครับงามหลาย มีรถเต่าพร้อมพี่น้อง นะ ผู้ใดแวะมาทาง Toyota ศรีสะเกษก็อย่าลืมครับ แวะมาร้านน้ำนี่แหละกาแฟสดเป็นศาลาครับ ชิวๆนะครับ ตอนนี้ครับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับรถมาจอดท่าแล้วนะครับ เดี๋ยวจักหน่อยก็จะได้รับรถกลับนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะครับ บริการดีเยี่ยมครับ ที่ Toyota ศรีสะเกษครับ